สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับนั่งกันอยู่บนดาดฟ้ากันเหมือนเดิมนะครับผม นอกจากที่ บนดาดฟ้าของเราจะมี เมลอนแล้วนะครับ ก็ยังปลูกนะครับ ที่ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นแตงกวานะครับ แตงกวานะครับ เป็นพืชที่ เจริญเติบโตได้เร็วมากครับ วันนี้ก็ เลยนะครับ ถือโอกาสจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ แตงกวาของเรานะครับ ตอนนี้บนดาดฟ้า ปลูกบนดาดฟ้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมนอกจากเมลอนแล้วนะครับ ยังมีแตงกวานะครับ นี่ครับ เป็นอ่าแตงกวาพันธุ์เล็กนะครับ ผมไว้กินกับอ่าพวกน้ำพริกอะไรนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่าเป็นกล้องหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูกันชัดๆนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ต้นแตงกวาของเรานะครับ ปลูกไว้บนดาดฟ้านะครับ หลังคานะครับ นี่คือหลังคานะครับ นะครับ ไม่ได้ปลูกกันที่พื้นดินนะครับ ปลูกกันบนหลังคานะครับ นี่ครับ อ่ามีดอกนะครับ มีดอกเริ่มมีดอก แล้วก็มีผลติดนะครับ นี่ให้ดูต้นต้นนี้ก่อนนะครับ อ่า แตงกวาจะเป็นเขาเรียกว่าดอก สมสมบูรณ์เพศนะครับ ก็คือ อาจจะไม่ต้องผสมเกสรเขาก็ติดลูกได้นะครับ นะครับ เขาจะออกมาตามข้อนะครับ ตามข้อทุกข้อเลยนะครับ นี่นะครับ แตงกวานะครับ ไม่กี่วันนะครับ นี่เพิ่งผสมเกสรได้ แค่สองวันเองนะครับ ตัวเนี้ย เราซูมหน่อยนะครับ อืม นี่นะครับ แตงกวานะครับ ก็คือพยายามเทคนิคในการปลูกแตงกวาก็คือพยายามตัดแต่งกิ่งนะครับ เราไม่ได้เราไม่ได้กินใบนะครับ เรากินลูกนะครับ <laughs> ค่อยๆตัดใบทิ้งนะครับ แต่อย่าให้เขาขึ้นแน่นกันเกินไปนะครับ เพราะว่า อ่า เดี๋ยว ลูกแตงกวานะครับ เขาจะไม่โตนะครับ นี่ครับ ดูต้นนี้นะครับ ดูไปดูลูกลูกนี่ครับ นี่นะครับ แตงกวานะครับ อันนี้ สี่วันเองนะครับ หลังจากที่เขา อ่า เป็นดอกนะครับ นี่เพียงสี่วันนะครับ โตเร็วมากนะครับ เป็นพืชที่โตเร็วนะครับ ปลูกต้นนี้ประมาณเดือน นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับก็ได้กินแล้วครับ เร็วมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ที่ สนใจในแนว อ่า แบบนี้นะครับ ก็ลองลองทดสอบปลูกกันได้นะครับ นี่ครับปลูก ไว้บนหลังคานะครับ ก็ได้กินนะครับ นี่เดี๋ยวก็เย็นนี้ก็จะเป็นเมนูพิเศษนะครับ แตงกวานะครับ นี่ครับสองลูกนะครับโอ้สดๆไม่มี อ่า สารกันแมลงนะครับ ปลูกเองนะครับ นี่ครับ น่า ทึ่งมากนะครับ นอกจากจะมีเมลอนนะครับ เราก็จะมีแตงกวานะครับ ปลูกทีหลังได้กินก่อนนะครับนี่ครับ แตงกวานะครับ อันเล็กนะครับผมใครสนใจก็ลองลองทดสอบปลูกกันได้นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ